อย่างนั้นแหละ
อย่างนี้ตลอดไป
เราร้องเสียงคนในไมค์สิ
อยากให้เธอ
อ้าวหายไปแล้ว พออ่างหมดลงจังหวะด้วยสละ
อยากให้เธอเฮ้ย
เธออยากให้เธอ
อยากให้เธอ
ต่อกันอยู่เคียงข้าง
อยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป
เออ
บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างข้างหู ให้หวานแทบขาดใจ บอกเพียงเบาๆ
ใช่
ให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน
คลายลูกพอถึงนี่ต้องคลาย
กับฉัน ร่วมสร้างฝัน
ครูเล่นให้ก่อนไหม
นะครับ
ผิดๆถูกๆหน่อยเนี่ย จะได้เน้น
ครูท่อนนี้เดี๋ยวก่อนให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจว่าในใจหนึ่งใจใช่ปะ
ใจดวงนี้
ใช่จีแล้วออน
จี
ใช่ปะใจหนึ่งใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันอย่างเงี้ยใจแล้วก็ออนดวงนี้มัน on F sharp ในเพลง
On F sharp เหรอนี่ก็เป็น major 7เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า ให้เธอเข้าใจ มันฟังในเพลงเลยนะว่าในใจหนึ่งแล้วก็ on ไอ้ดวงนี้แล้วก็ E minor
ก็เล่นตามนั้นอ่ะเอาที่เราได้ยิน
โอเค ได้
เพราะครูไม่ได้เล่นกีตาร์
เพราะกลัว backing track มาจะล่อ B minor เข้าให้
อะไรนะ
ว่าเดี๋ยว backing track มา B minor มันจะไม่ตรงกัน
ก็ไม่ตรงก็เปลี่ยนได้นี่ลูกไปร้องไถ่ใหม่ทำเนื้อได้แล้ว
ได้ครับ เนื้อมีอยู่8บรรทัด
ทีนี้สระ จะต้องลงจังหวะแล้วเป็นออ่างด้วยของคุณน่ะ
สละ อ๋อ
ให้เธอไม่เอานะ
อยากให้เธอ
อยากให้เธอแล้ว
อยากให้เธอ
เธอคำว่าเออต้องลงจังหวะละ
เธอ เธอ
อยากอ่ะ อยากให้
อยากให้เธอ อยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป
ดังอีก
บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้กระซิบข้างข้างหู
ปล่อยพุงโลก
ให้หวานแทบขาดใจ แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน
เนี่ยเป็นอู ครูอยากให้ออกแรงตัวเองมักจะร้อง
แบบ
ดังของเราอ่ะคือพอดีของเรา ของคนทั่วไปเราว่าคุณจะชัดขึ้นเรามักจะเลี้ยงไว้ใช่ไหมสบาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใหม่
อ๋อดังของผมคือธรรมดาต้องดังต้องร้องดังครับ
นะ ดังของเรานิดนึงคือชัดเจนมากเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อารมณ์จะรักไงก็รักบนความชัดเจนนะอย่าเบลอเบลอขออีกทีนะ
อยากให้เธอ อยู่เคียงข้างฉัน
ทีละประโยค
อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป
ไปต่อกัน
บอกคำว่ารักสั สักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างข้างหู
ว่าง ว่าง
ให้หวานแทบขาดใจ บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน
ทิ้ง เออ
กับฉัน
ทั้งตัว ทั้งตัว
อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ
นิดเดียวอยากให้เธอรู้ให้เธอมันจะเหมือนต่อกันนะลูกคำอ่ะมีเสลดไม่เป็นไรหรอกปกติ
ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้า
ที่ดาดาดาอยากให้เธอไปหารู้
อยากให้เธอรู้
อยากให้เธอรู้
ให้เธอเข้า
เฮ้ยอ่ะสิ
อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ
ว่า
ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้
เอา
มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง
แรงต่อกว่านี้อีกลูก
และคำว่ารักที่เธอให้มา
ปล่อยเลย
ฉันสัญญาจะดูแลให้อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ โอ้
เอออ่ะ
โอ้โอ้ โอ้
ทำแคร็กไปแหละเดี๋ยวเสลดก็หลุด
ลืมแค่
ตัวเองอ้าปากไอ้แด้
ครับ
เออขนาดนั้น แล้วปล่อยลงในตัวนะ
ครับ
เพลงมันซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำยังไงให้มันไม่น่าเบื่อลูก
ก็
รู้สึกยังไงเราแพลนไว้ยังไงบ้าง
ว่าตอนแรก A แรกก็จะร้องแบบ อยาก